โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Nicharas Nicharastrading นะคะ วันนี้ก็ได้ทำวิเคราะห์กราฟไปให้เรียบร้อยนะคะใน แอปสีฟ้านะคะ ใครสนใจอ่านแบบนี้ไปอ่านในนี้ได้นะคะ วันนี้มีตัวเลขปัจจัยหลายอย่างที่ต้องติดตามเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวเลข Nonfarm แล้วก็ตัวเลขเคมนะคะเนี่ยค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเอามาให้แบบจัดเต็มอยากให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปอ่านมากๆนะคะ เพราะเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคนะคะ ที่เราต้องติดตามดูวันนี้ Nonfarm นะคะ เป็นตัวชี้วัดนะคะว่า ในตัวของทองคำจะลงต่อหรือพอแค่นี้แต่รับสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็เตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะก็ในตัวคาดการณ์นะคะ Nonfarm ออกมาแย่เนาะแต่วันนี้นะคะเข้ากฎของกลุ่มเราคือข่าวแกงนะคะ อยากให้ทุกท่านต้องระวังกันด้วย ข่าวอาจจะออกมาดีเกินคาดหรือแย่เกินคาดต้องรอให้ข่าว confirm อีกทีหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องดูปัจจัยทางตลาดด้วยในการประกอบการตัดสินใจนะคะ อย่าแบแอดคิดไปคนเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สามารถทักไลน์ add หรือทักข้อความมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ